เราจะเข้ารีสอร์ทเขานะพี่
เฮ้ยยังไง
เดี๋ยวจะเพิ่งเนี่ย
เอา
อ๋อนี่แหละ อี
ยังไงวะ
อย่างนี้เหรอ
หายแล้ว
ไม่ ให้ตรงไป
โอ้ยนึกว่าเลี้ยวขวา
เหมือนรีสอร์ทเขาเปล่า
ไม่ใช่นี่มันไม่ให้เลี้ยว
เอาอีทัวร์ ไหน
นี่ไง นี่เราอยู่ตรงนี้
ก็หันไปนู่นพี่นี่ มันไปให้ไปทางนู้นไม่ใช่
ใช่ไปทางนู้น
นู่นตรงไป
ไปดิ
ไม่แกกลัวว่ามันจะเลยไงแต่ว่ามันไม่เลยหรอก
ถึงรีสอร์ทก็ถามเขา
ใครกลัว
เอาจริงเหรอไปขวาจริงเหรอ
ไม่ใช่อย่างนี้ทางนี้ขึ้นไปอีกหน่อย
เข้าไปข้างในนู่นแหละเราดูดิ ไปรีสอร์ทเขาหรือเปล่าวะเนี่ย
ทางอย่างนี้รีสอร์ทเหรอเนี่ย
ก็เห็นไฟอะพี่เสาไฟอะ
อืม ไปจริงเหรอนะ
รถเกียร์แม่งช้าวะ
ฮะ
ไปอีกแล้ว
ฮะ
มันก็ไปทางนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
นี่มันก็ไปทางนี้เนี่ย
เหมือนทางเข้าบ้านเขาเนี่ย
ก็ไปดิ ก็ไปก็ไปดิ
ไป ไปพี่
อ้าว
รถว่าไง
เขาบอกให้ตรง
ไปตรงไป
เดี๋ยว
เนี่ยมันให้เลี้ยวตรงนี้แหละเลี้ยวไปทางนี้ได้แต่มันรกมากเลยนะ
เนี่ยมีรอยด้วยเนี่ย
เออเลี้ยวไปทางนี้แหละใช่
รกมากเลยนะ
นี่แหละไม่ทางนี้แหละ
ผมว่าไม่น่าไปหรอกรกอย่างงี้ รกเกินเนาะ พี่ดูดิพี่ไปดู
ดูใน Google มันดูใน Google ภาพรวมอ่ะมันมีทางปะ
มันมี เนี่ยพี่โจ เส้น เนี่ย ทะลุไปนู่นเลย
บันไลเลยงานนี้
ไม่มันก็อาจจะลกแค่นี้หรือเปล่า
มันก็รกกันแหละเพราะมันไม่มีใครมาอยู่แล้วล่ะ
เฮ้ยไปได้ไปได้
เป็นไง นั่นไง
ไปได้ปะมาลุย
เราเจอหมอยบังแล้วก็ไม่แหวกแล้วอ่ะ
แต่แม่งมีรอยตีนเพียบเลยเนี่ย
ตีนวัวแล้วตีนกระทิง
อย่าหยุด ปรับแป้นใหม่ ขี่ลำบาก
ไหน
มาได้มาได้ นี่มันรอยวัวชัดๆเฮ้ย เฮีย รอยกระทิงเว้ย นี่มันรอยกระทิงนี่หว่า โคนไม้โคนไม้ ทำขี้กระทิงนี่หว่าเฮีย
ปิดคลิปแมนไปถ้าจะมีกลับยิงทันนะ
กลัวอะไร
อุ้ย
ไปได้ไหม
อุ้ย
ไปธรรมดาเลย
อะไร
แล้วมันขี่ไม่สนุกเพราะมันเป็นทางแบบนี้ มันรกมากไป
เอาไงเอาไง
กลับดีกว่าตะวันมันไป อะไรนะครับ ดูทางนี่ ไม่ไปดีกว่า ขี่ทางนั้นเลยไป ไปคนแบบรถยนต์ไปเขาแข่งกัน คนแบบเดิน มันพามาแบบเยี่ยมาก
ผมไม่ช็อตแล้ว
อุ้ยอุ้ย
แค่นั้นแหละ
เฮ้ยติด
เอาติด
มันพามาแบบเหี้ยมากเลยทาง
ก็เนี่ยก่อนไฟมันไม่ค่อยมีใครมาไง
โอ้ย ปวดขาแล้วเมื่อยแล้ว
นั่นแหละมันดึ๊บดึ๊บดึ๊บไปเลย